เมื่อเราเข้าไปใกล้มัน ถ้าไม่โดนไฟช็อตก็โดนมันระเบิดใส่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ Pokedex ในวันนี้นะครับผมจะเอาโปเกมอนที่มีชื่อว่าบิริริดามะแล้วก็มารุมายมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับผมซึ่งโปเกมอน2ตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นโปเกมอนที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของอะไรครับเรื่องของการระเบิดนั่นเองครับผมซึ่งโปเกมอน2ตัวนี้นะครับพอมีภาค Legend Arceus มามันก็จะมีการพูดถึงภูมิภาคฮิซุยแล้วก็เราจะได้เห็นว่า2ตัวนี้มีร่างฮิซุยซะด้วยครับวันนี้ผมก็จะเอาเจ้า2ตัวนี้นะครับแล้วก็2ฟอร์มนี้มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะซึ่งในคลิปนี้ผมเชื่อว่า2คำที่อาจจะโผล่มาเยอะหน่อยก็คือคำว่าระเบิดกับคำว่าไฟช็อตนั่นเองครับเพราะว่ามันเป็นโปเกมอนสายฟ้าที่มีเรื่องราวของการแบบประจุไฟฟ้าแล้วมันทำให้ตัวมันระเบิดอะไรพวกนี้ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันเนาะซึ่งข้อมูลจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปรู้จักพวกมันกันเลยครับผมมาเริ่มที่บิริริดามะก่อนเลยนะบิริริดามะเป็นโปเกมอนลูกบอลธาตุไฟฟ้าครับซึ่งเจ้านี่นะครับผมเราดูลักษณะของตัวมันนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าส่วนบนเป็นสีแดงส่วนล่างเป็นสีขาวเนาะซึ่งบนแดงล่างขาวอย่างนี้นะครับบอกได้เลยว่าสิ่งที่เหมือนก็คือจะเป็นมอนสเตอร์บอลนั่นเองครับซึ่งการที่ผมใช้คำว่าตัวบิริริดามะเหมือนกับมอนสเตอร์บอลนะครับอันนี้ก็คงพูดได้แต่ว่าถ้าเราเอาข้อสันนิษฐานบางอย่างของพวกนักวิจัยโปเกมอนมาพูดคุยกันนะครับถ้าข้อสันนิษฐานนั้นเป็นจริงผมอาจจะต้องเปลี่ยนคำเป็นว่ามอนสเตอร์บอลต่างหากที่มาเหมือนบิริริดามะนะครับเพราะที่จริงแล้วเนี่ยการที่มนุษย์ใช้ชีวิตอยู่ในโลกโปเกมอนมาใช่ไหมครับมันก็มีการผลิตพวกวิทยาการต่างๆเช่นการสร้างบอลเพื่อเอาไว้จับพวกโปเกมอนต่างๆนะครับและทีนี้เนี่ยเจ้าบิริริดามะมันเป็นโปเกมอนที่มีชีวิตมาอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วหรือเปล่าแล้วทีนี้เนี่ยมนุษย์เราก็ไปสร้างมอนสเตอร์บอลแล้วทีนี้มันบังเอิญไปเหมือนกับตัวบิริริดามะนะครับซึ่งที่จริงดีไซน์ก็เหมือนนะครับและดีไซน์ที่มันเหมือนเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหากับโลกโปเกมอนขึ้นมานะนั่นก็คือว่าเวลาที่คนเดินเข้าไปในป่าหรือไปในพื้นที่อาศัยที่มีเจ้าบิริริดามะอยู่ซึ่งที่จริงพื้นที่อาศัยของมันเนี่ยเจอในป่าได้บ้างนะครับแต่น้อยมากๆแต่ว่าสถานที่ที่เจอมันส่วนใหญ่นะก็คือจะเป็นสถานที่ที่มีการใช้ปริมาณไฟที่ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านที่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะหรือจะเป็นพวกโรงไฟฟ้านั่นเองครับซึ่งพฤติกรรมเนี่ยผมมองว่าแอบมีความคล้ายเจ้าคอยเหมือนกันนะครับที่ว่ามันชอบไปอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีกระแสไฟฟ้าให้แบบว่าดูดกลืนเป็นอาหารเพราะที่จริงแล้วเนี่ยถ้าจะนับว่าตัวบิริริดามะมีอาหารเป็นไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าจะว่าอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งพอมันไปอาศัยอยู่ในพื้นที่มันจะไม่ทำอะไรเลยครับผมมันจะนอนนิ่งๆนะครับและทีนี้เนี่ยมันก็จะคอยดูดกลืนกระแสไฟฟ้าที่อยู่บริเวณรอบข้างและทีนี้นะครับเวลาที่มันอยู่เนียนๆนิ่งๆมันค่อนข้างจะมีสมาธิในการที่จะดูดกลืนไฟฟ้านะทีนี้นะครับผมเวลาที่มีคนเดินผ่านไปผ่านมาปุ๊บก็จะไม่รู้ครับผมคิดว่าเอ้ามอนสเตอร์บอลเหรอมาตกแถวนี้หรืออะไรที่จริงผมจะบอกว่าด้วยมอนสเตอร์บอลที่มีลักษณะเป็นวงกลมนะครับบนแดงล่างขวาบนขวาล่างแดงอันเนี้ยมันก็เกิดการกลิ้งไปกลิ้งมาได้อยู่แล้วแต่ว่าคนก็จะเข้าใจผิดไปจับตัวบิริริดามะครับเมื่อถึงคราวที่เราไปจับตัวบิริริดามะนั่นแหละครับความบรรลัยก็จะเกิดขึ้นคือตัวของมันนะครับมันค่อนข้างตกใจง่ายและทีนี้เวลามันตกใจนะครับจะเกิดเป็นระเบิดขึ้นมาครับผมซึ่งการระเบิดเนี่ยก็สามารถทำให้ผู้คนบาดเจ็บได้เหมือนกันนะครับแต่แรงระเบิดอาจจะไม่ถึงขั้นเสียชีวิตด้วยความที่ว่ามันอาจจะยังตัวเล็กอยู่แล้วก็ ประจุไฟฟ้าที่มันเก็บไว้ในตัวได้ก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าโชคดีไปจับตอนที่มันยังไม่มีกระแสไฟฟ้ามากพอที่จะระเบิดได้คนคนนั้นก็อาจจะโดนไฟช็อตหรือก็คือโดนไฟดูดนั่นเองครับก็คือว่าตัวของบิริริดามะเนี่ยด้วยลักษณะตัวของมันแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีไฟฟ้าที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายเป็นเหมือนกับลมหายใจของพวกเรานี่แหละครับแต่ว่าไฟฟ้าจะแรงจะเบาก็ขึ้นอยู่กับพลังงานชีวิตของมันณเวลานั้นเนาะซึ่งถ้าเป็นคนปกติรู้ว่าไปจับมันแล้วโดนไฟช็อตโดนระเบิดได้อย่างนี้คิดว่าทุกคนจะไปจับมันไหมครับก็ไม่นะครับผมแต่อุบัติเหตุมันก็จะเกิดขึ้นด้วยเคสที่ผมบอกนี่แหละว่าตัวของบิริริดามะมันเนียนเหมือนกับมอนสเตอร์บอลทำให้เราอาจจะเผลอไปสัมผัสมันแล้วก็โดนอุบัติเหตุอย่างที่ว่าไปนั่นเองครับแต่ทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีโปเกมอนเทรนเนอร์บางคนที่สนใจจะเลี้ยงเจ้าบิริริดามะตัวนี้ด้วยซึ่งแน่นอนว่าเมื่อรักเมื่อสนใจก็อาจจะต้องมีการฝึกฝนเลี้ยงดูอย่างดีนะครับเพื่อที่จะให้มันเนี่ยสามารถ control กันที่แบบว่าไฟรั่วหรือการระเบิดอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเทรนเนอร์ฝึกฝนตัวเองก็ดีหรือเข้าใจตัวบิริริดามะเป็นอย่างดีปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้ปรากฏการณ์การระเบิดแล้วก็ทำร้ายตัวเทรนเนอร์ซะเองก็จะไม่ค่อยมีนั่นเองครับและเนื่องจากว่าบิริริดามะตัวร่างต้นร่างปัจจุบันที่เราเห็นเนี่ยมันมีค่า status เท่ากับร่างฮิซุยเลยผมก็จะขอพูดถึงบิริริดามะร่างฮิซุยไปเลยกันแล้วกันนะครับบิริริดามะร่างฮิซุยเป็นโปเกมอนลูกบอลธาตุพืชแล้วก็ธาตุไฟฟ้าครับซึ่งตัวนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นภาคฮิซุยเนาะมันก็จะมีตัวตนมาอยู่ตั้งแต่ยุคโบราณกาลแล้วจากที่เราเห็นว่ามันมีธาตุพืชนะครับก็ต้องบอกว่าคุณลักษณะของเจ้าตัวบิริริดามะในยุคบรรพกาลนั้นธรรมชาติจะสร้างขึ้นมาจากความเป็นไม้ครับผมซึ่งก็ทำให้มันมีธาตุเป็นธาตุพืชนะครับแต่ทีนี้เนี่ยธาตุไฟฟ้าของมันก็ยังอยู่ใช่ไหมครับและทีนี้ผมอยากให้ทุกคนสังเกตตรงกลางหัวของมันครับเราจะเห็นว่ามันมีรูอยู่นั่นเองนะซึ่งต้องบอกว่าการที่มันมีรูอยู่ตรงนี้นะครับมันจะเหมือนกับเป็นรูที่เอาไว้ปล่อยพลังงานบางอย่างเล็กๆเป็นไฟฟ้าเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งไฟฟ้าที่ปล่อยออกมาจากรูอันนี้ของเจ้าบิริริดามะร่างฮิซุยนะมันจะส่งผลให้พืชที่อยู่บริเวณรอบข้างเนี่ยมีการกระตุ้นการเติบโตที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับคือบางทีนะครับคนในภูมิภาคฮิซุยเนี่ยก็จะมองว่าเจ้าบิริริดามะร่างเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเมล็ดพืชขนาดใหญ่ที่อุดมไปด้วยพลังที่สามารถทำให้พืชเจริญเติบโตได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในสมัยนั้นที่ยังไม่มีเมืองมากมายแล้วก็คนเน้นในเรื่องของการปลูกพืชพันธุ์ต่างๆเนี่ยใครที่แบบทำสวนทำไร่ก็จะเลี้ยงเจ้าบิริริดามะร่างฮิซุยนี้เพื่อกระตุ้นให้พืชเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดีขึ้นนั่นเองครับและทีนี้ถ้าพูดถึงในลักษณะนิสัยนะครับต้องบอกเลยว่าเจ้าบิริริดามะเนี่ยมันจะมีความดุมีความโกรธง่ายมากกว่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นร่างฮิซุยมันจะค่อนข้างมีความร่าเริงเป็นโปเกมอนที่แบบดูเป็นมิตรนะครับถ้าเกิดว่าเข้าไปสัมผัสมันถ้าถามว่าไฟช็อตไหมช็อตครับแต่มันจะช็อตก็ต่อเมื่อมันสัมผัสว่าคนที่จะไปโดนมันเนี่ยมีความเป็นภัยมีความเป็นศัตรูอย่างเงี้ยมันก็จะช็อตไฟฟ้ากลับนะครับแต่โดยพื้นฐานแล้วจะไม่ช็อตง่ายจะไม่ระเบิดง่ายเหมือนกับเจ้าบิริริดามะนั่นเองครับแต่กลไกการระเบิดเหมือนกันนะคือต้องมีไฟฟ้าประมาณนึงถึงจะสามารถระเบิดได้อะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่าจุดเดือดของบิริริดามะร่างฮิซุยก็จะสูงกว่าของร่างธรรมดานั่นเองครับก็ดูเป็นโปเกมอนที่แบบว่าดู friendly ขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมครับอันนี้ผมจะพามาดู status ของบิริริดามะนะครับอย่างที่บอกนะว่า2ร่างนี้มันมี status เท่ากันเลยถ้าดู status แล้วนะครับผมก็คือเหมือนกับเป็นโปเกมอนที่เกิดมาเพื่อชิงระเบิดใช่ไหมนี่นะครับค่า speed สูงมากนะครับผมค่า speed อยู่ที่100แล้วก็ค่าพลังป้องกัน2อันอยู่ที่50กับ 55 ตามลำดับนะครับแล้วทีนี้เนี่ยผมสงสัยเหมือนกันนะครับกับการที่ว่ามันมีท่าระเบิดเป็นไม้ตายแต่ว่าค่าพลังโจมตีกายภาพของมันเนี่ยก็อยู่ที่ 30 ซึ่งต่ำที่สุดเลยนั่นเองเนาะแต่ว่าถ้าพูดถึงค่า Special Attack ที่สูงถึง 55 อย่างเงี้ยผมว่าก็ไม่ขี้เหร่นะครับอาจจะเอาไว้แบบใช้พวกท่าไม้ตายสายฟ้ามากกว่านั่นเองเนาะอันนี้พูดถึงในโปรไฟล์นะครับผมในเกมจริงก็คงแบบใช้ไฟฟ้าไม่ใช่ว่าโผล่มาแล้วจะระเบิดเลยขนาดนั้นนะแล้วพอบิริริดามะมีการวิวัฒนาการมันก็จะกลายเป็นมารุมายครับมารุมายเป็นโปเกมอนลูกบอลธาตุไฟฟ้าครับผมซึ่งเจ้านี่ก็เกิดจากการวิวัฒนาการจากบิริริดามะโดยที่ว่ามันมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ถ้านับตามร่างกายที่เป็นแกน Y แล้วนะครับเราจะเห็นว่าส่วนตั้งของมันเนี่ยส่วนสีขาวจะไปอยู่ด้านบนแทนนะครับแล้วก็ส่วนสีแดงจะมาอยู่ด้านล่างครับสลับแค่นั้นแต่ว่ามององค์รวมแล้วยังมีความเหมือนมอนสเตอร์บอลแต่ตัวมารุมายจะบอกว่าไม่เกิดปรากฏการณ์แบบตัวบิริริดามะแล้วครับผมคือให้ตายยังไงก็ไม่มีทางเข้าใจผิดว่ามันเป็นมอนสเตอร์บอลครับเพราะว่าขนาดของเจ้ามารุมายเนี่ยมันจะเติบโต big size ขึ้นมากๆเลยนั่นเองครับซึ่งขนาดที่ใหญ่โตเนี่ยมองไกลๆก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นมอนสเตอร์บอลหรือเปล่าหนออะไรแบบนี้แต่ว่าพอเข้าไปใกล้ปุ๊บไอเนี่ยมารุมายเพราะฉะนั้นถ้าห่างได้ก็ห่างดีกว่าเนาะอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเจ้าตัวมารุมายนะครับเราสังเกตไหมว่ามันมีดวงตาแล้วทีนี้มันมีปากเพิ่มขึ้นมาด้วยครับถ้าเป็นร่างธรรมดาก่อนอย่างนี้เราจะสังเกตได้ว่าปากของมันดูจะมีแบบว่ามีรอยยิ้มนะครับต้องบอกเลยว่าตัวของมันเนี่ยมีความซาดิสเบอร์นั้นแหละครับที่ว่ามันชอบเล่นงานศัตรูมันชอบระเบิดตุ้มระเบิดตั้มนะครับแล้วก็มันจะไม่กลัวภาวะของการบาดเจ็บที่มันต้องใช้ในการระเบิดใส่ศัตรูเลยนั่นเองครับเรียกว่าถ้าเป็นในสนามรบเนี่ยมันเกิดมาเพื่อพลีชีพเลยก็ว่าได้นะครับแล้วทีนี้ตัวมารุมายมันจะมีพฤติกรรมอีกอย่างหนึ่งด้วยนั่นก็คือมันชอบรวมฝูงกันนะครับแล้วก็ลักลอบเข้าไปในพวกโรงผลิตไฟฟ้าครับซึ่งแน่นอนว่าด้วยความเป็นมารุมายที่มันมีขนาดใหญ่โตอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าเข้าไปในสถานที่เล็กๆอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่พวกมันก็เลยมีพฤติกรรมที่ชอบเข้าไปในพวกแบบโรงไฟฟ้าที่มันดูอลังการดูใหญ่ๆมากกว่าเนาะแล้วมันก็จะไปดูดกลืนพลังงานไฟฟ้าโดยที่ว่าอันนี้อ้างอิงได้แบบ make sense แหละครับว่าตัวของมันเนี่ยใหญ่กว่าบิริริดามะหลายเท่าเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานไฟฟ้าที่มันจำเป็นต้องเก็บไว้ในร่างกายของมันก็จะต้องมีปริมาณที่มหาศาลซะด้วยครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีใครมาเจอมันปุ๊บมันก็อาจจะโจมตีคนคนนั้นด้วยไฟฟ้าหรืออาจจะระเบิดแม่งอันติไปเลยนะครับแล้วการระเบิดของมันเนี่ยต้องบอกว่ามันก็จะมีพลังระเบิดที่รุนแรงเป็นลูกโซ่อยู่แล้วด้วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่ามันรุกรานเข้าไปในโรงไฟฟ้าแล้วพอมีคนมาเจอมันว่ามันมาขโมยไฟฟ้ากินอย่างนี้กลายเป็นว่าเจ้าของโรงงานหรือพนักงานในโรงงานไฟฟ้าต้องระวังไม่ให้มันระเบิดใส่ซะด้วยนะครับและอย่างที่ผมบอกนะด้วยรอยยิ้มอันไร้ซึ่งความกลัวเหล่านี้มันก็จะหน้าด้านมันจะไม่รู้สึกเลยว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรผิดไปนะครับพร้อม remark ว่าให้อีกเรื่องนึงนะครับว่าตัวมารุมายเนี่ยถ้าเกิดว่านับในโลกโปเกมอนแล้วมันจะมีการแบ่งท่าไม้ตายระเบิดตัวเองด้วย2ขั้นด้วยกันครับผมท่าแรกเนี่ยมันจะเป็นท่าที่มีชื่อว่าจีบาคุครับจีบาคุเนี่ยก็คือเป็นการระเบิดตัวเองครับผมแปลตรงตัวแบบนี้เลยแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยท่านั้นเหมือนเป็นท่าของบิริริดามะหรือโปเกมอนบางตัวที่ก็สามารถระเบิดตัวเองได้ใช่ไหมครับแต่ว่าพอมาเป็นมารุมายปุ๊บเนี่ยท่าระเบิดตัวเองจีบาคุเมื่อกี้มันจะถูกอัปเกรดให้เป็นท่าที่มีชื่อว่าไดบาคุฮาสึครับไดบาคุฮาสึก็คือเป็นการระเบิดครั้งใหญ่นั่นเองครับทุกคนเคยเล่นเกมโปเกมอนอย่างเงี้ยไอ้ถ้าเป็นท่าจีบาคุที่เป็นพลังโจมตีสัก200ใช่ไหมอันนั้นก็คือจะเป็นท่า self destruction นะครับแต่ว่าถ้าเป็นท่าไดบาคุฮาสึก็จะเป็นท่า explosion ที่มีพลังโจมตีอยู่ที่ 150 นั่นเองครับผมซึ่งพอมาเป็น gen หลังๆปุ๊บเนี่ยท่าระเบิดตัวเองก็เรียกว่าเป็นท่าไม้ตายที่มีการใช้กันในแพร่หลายสำหรับพวกโปเกมอนตัวอื่นแล้วนะครับคือท่า2ท่านี้มันเหมือนกันเลยก็คือว่าพอใช้ไปเสร็จปุ๊บค่า HP ของเราก็จะลดแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับโปเกมอนที่อยู่บริเวณรอบข้างเพราะฉะนั้นในเมื่อเราจะสละชีวิตแล้วทำไมเราต้องใช้ท่าไม้ตายที่มีพลังโจมตี200ด้วยล่ะครับเราก็ใช้ท่าไม้ตายที่มันรุนแรงที่สุดไปเลยอย่าง Explosion ที่มีพลังโจมตี250ก็จะดีกว่าเนาะทีนี้ต่อมาก็จะพูดถึงในร่างฮิซุยของเจ้ามารุมายนะครับมารุมายร่างฮิซุยเป็นโปเกมอนลูกบอลธาตุพืชและไฟฟ้าเหมือนกันเลยครับโดยที่คุณสมบัติของร่างกายมันก็จะคล้ายกับเจ้าร่างแรกนะครับเหมือนเป็นโปเกมอนที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาจากการเป็นแบบให้ร่างกายมีความเป็นไม้นะโดยที่ว่าร่างกายของมันก็จะดูมีความเป็นสีน้ำตาลเข้มๆกับอ่อนๆสลับกันไปนะครับโดยที่ว่าจะมีปากกับตาเหมือนกับมารุมายคำว่ามีเหมือนกันในที่นี้คือมีนะครับแต่ว่าเราจะเห็นว่ามันดูมีความซีเรียสมากกว่าเนาะดูจากสีหน้าแล้วนะครับซึ่งเจ้าตัวมารุมายร่างนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันจะมีอารมณ์อย่างหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาถ้าเทียบกับร่างปัจจุบันแล้วนะครับมันจะมีอารมณ์อย่างหนึ่งที่มักแสดงให้คนรอบข้างเห็นนั่นก็คืออารมณ์โกรธนั่นเองครับซึ่งอารมณ์โกรธเนี้ยถ้าเทียบกับมารุมายที่มันไม่ค่อยรู้สีรู้สาอะไรพวกนี้มันจะไม่ค่อยมีอารมณ์อะไรต่างๆนานามากมายครับผมคือกูยิ้มพร้อมระเบิดอย่างเดียวเลยใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นร่างฮิซุยปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับจะมีอาการโกรธเวลาที่เห็นอะไรที่ไม่ถูกใจนะครับแล้วทีนี้ถ้าถามว่ามันยิ้มบ้างไหมก็มียิ้มบ้างนะครับแต่ว่าน้อยมากๆนะส่วนใหญ่มันเหมือนจะทำหน้าเครียดซีเรียสซีเรียสอยู่ตลอดเวลาเลยนั่นเองครับซึ่งหลายๆครั้งคนก็เดาไม่ออกนะครับว่ามันโกรธเรื่องอะไรอยู่หรือมันไม่พอใจอะไรหรือเปล่านะครับด้วยสีหน้าของมันที่แบบดูเหวี่ยงๆนิดนึงเนาะแล้วทีนี้จำได้ไหมครับตอนบิริริดามะที่ผมบอกว่ามันจะมีรูอยู่ด้านบนหัวใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นมารุมายเนี่ยรูจะไปอยู่ด้านใต้ของมันนั่นเองครับซึ่งอันนี้ก็คือเหมือนกับใช้ปล่อยพลังไฟฟ้าลงสู่ผืนดินแล้วทีนี้ด้วยความที่ว่าดินมันต้านไฟฟ้าอยู่แล้วใช่ไหมครับกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันก็เหมือนกับจะไหลไปทำปฏิกิริยากับพวกพืชพันธุ์ต่างๆนานาแล้วก็ทำให้พืชพันธุ์เนี่ยมีการเจริญเติบโตที่มากยิ่งขึ้นนะครับและแน่นอนว่าผู้คนที่เลี้ยงบิริริดามะแล้วก็ทำให้พืชพันธุ์เติบโตได้อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วแต่ว่าพอวิวัฒนาการกลายเป็นมารุมายปุ๊บเนี่ยพืชพันธุ์ก็จะเติบโตดีมากยิ่งขึ้นคนก็จะ happy ด้วยประการฉะนี้ครับแต่ต้องบอกเลยว่าโปเกมอนตัวนี้มีความอันตรายอยู่เหมือนกันนั่นก็คือเวลาที่มันโกรธนะครับมันก็จะทำการระเบิดและทีนี้นอกจากการระเบิดแล้วมันก็ยังมีการปล่อยกระแสไฟฟ้าโจมตีรอบข้างได้นะครับซึ่งอานุภาพการโจมตีด้วยกระแสไฟฟ้าของมารุมายผมไม่รู้ว่าเขาเขียนเวอร์เกินไปหรือเปล่านะครับเขาบอกว่ากระแสไฟฟ้าที่มันปล่อยใส่ศัตรูเนี่ยจะทำให้เกิดความรุนแรงเทียบเท่ากับคนคนนั้นหรือโปเกมอนตัวนั้นเนี่ยกำลังโดนฟ้าผ่า 20 ครั้งโจมตีเข้าไปในรวดเดียวนั่นเองครับก็ดูแล้วมันน่ากลัวเกินไปหรือเปล่านี่เพราะปกติถ้าเป็นคนเราโดนฟ้าผ่าทีเดียวก็ไม่น่ารอดแล้วใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยคิดดูว่าเขาอธิบายเหมือนกับว่าโดนสายฟ้า 20 ครั้งในคราวเดียวอย่างเงี้ยมันจะเจ็บขนาดไหนเนาะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราดู status ของมารุมายนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าค่า speed คือโคตรพ่อโคตรแม่สูงนะครับผมอยู่ที่ 150 ด้วยกันนะซึ่งค่า speed 150 อันนี้ต้องบอกเลยว่าแทบจะอยู่ในอันดับ top ๆแล้วนะครับของโลกโปเกมอนเนาะแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราดู status อื่นก็จะถ้าถามว่าสูงไหมมันก็สูงกว่าของบิริริดามะพอสมควรนะแต่ถามว่าเอาไปโจมตีได้มีประสิทธิภาพขนาดนั้นไหมผมว่าไม่ครับผมว่านะตัวมารุมายนะเหมาะกับการที่เอาไปใช้บกท่าก่อกวนได้ดีมากผมนึกออกอันนึงเลยก็คือ Thunder Wave นะครับด้วยความที่มันเป็นโปเกมอนที่ present เรื่องการใช้สายฟ้าอยู่แล้วไงการใช้ Thunder Wave ในการก่อกวนศัตรูให้ศัตรูติดอาการอัมพาตอย่างเงี้ยผมว่าก็ น่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับถ้าไม่โดน Trick Room คือแบบถ้าไม่โดน Trick Room ถ้าไม่โดน Prankster เนี่ยไอตัวเนี้ยได้โจมตีก่อนค่อนข้างชัวร์เนาะก็จะหมดไปนะครับผมสำหรับเจ้าโปเกมอนลูกบอลที่สามารถปล่อยไฟฟ้าหรือสามารถระเบิดตูมตามตูมตามได้ครับมีท่านผู้ชมท่านใดเอาเจ้าพวกนี้ไปเล่นในการแข่งขันจริงบ้างหรือเปล่าแล้วก็มีการใช้ combo อะไรที่น่าสนใจมาแนะนำกันก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในส่วนของรายการ Pokedex ในตอนหน้าจะเป็นโปเกมอนตัวไหนก็ต้องรอติดตามกันสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ